แต่กระดูกคนในปั๊มง่ายสุดอะ
ได้ซีเราเต็มเฉย
อืมดูคนทำมา
ไม่เงย
มันคราฟขวานได้นี่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ครับขวาน
แต่มาคราฟไงวะ
ครับได้ครับได้ โหลมแรงมาก
ขวานมันข้ามไงนะ
หินไม้เชือก
เชือกเอามาจากไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเอาไปให้มา
อยากได้ขวานเก่ากลับจังเลยอะ
อืม มีขวานกันยัง เดี๋ยวค่อยลงไปเอา
อันนั้นคือดีสุดแล้วใช่ปะ
ก็ไม่ได้ดีแค่ไม่พัง ขวานอื่นมันดีกว่า ทั้งบางอันก็เรื่อง damage บางอันก็เรื่องตีเร็ว แต่ขวานนะแค่ไม่พังเฉย
อืม
มันอัปเกรดได้ ขวานะ
เออมันอัปเกรดได้
เอาฟันคนมาแล้วก็เอาอะไรมาเลย ขนนกจะตีเร็วขึ้นฟันจะตีแรงขึ้น
มันเอาขวานให้เพื่อนไงวะ
วิลมีลุงกินน้ำด้วยสวยสวย
อยากได้ขวานจังเลยอ่ะ
โอ้ยกิ่งไม้ไม่พอ
เฮ้ยเบสใครมาแคมป์ตรงนี้วันนี้ มีหม้อด้วย
ไม่เอ้ยทำไมเราตัดไม้ให้มันเล็กลงไม่ได้วะ
เอาที มึงหยิบอันนี้ไปดิหยิบเชือกไป
ไหนอะ
อ่ะแล้วมึงเอาไม้ หิน แล้วก็เชือกอะผสมกันจะได้ขวาน
French
ไว้
ทำอะไรนะ
หากิ่งไม้
จริงอะไรวะ
กิ่งก้านใบชะ
กิ่งก้านใบ
อ่าคิดเหมือนกันเลย
ชะกะมันก้านกิ่ง
ใจตรงกันซะไม่มี
โอ้ย
มันข้ามไงนะคลิกขวาคลิกขวา แล้วก็ G เหรอไม่ใช่
ไอเบสกูเจอทำที่สองไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยทำไมแถวนี้ทำเยอะ
ทำสองเกียร์อะไรครับคำแรกก็จะตายหาแล้ว คำแรกก็ตายไปสองแล้วไอ้ยี่จะไปทำสอง
ไอ้ถ้ำถ้ำนี้ถ้ำนี้มุดเอาอ่ะ ไม่ใช่ ไหลลง
มุดไปได้นะถ้ามุดมันชิวอยู่
ไม่เอาเชือกมาจากไหนนะ
แต่จะรอบกลับมาไม่ใช่ ใช้ผ้า ผ้าเจ็ดอัน
อ๋อ
ไม่ต้องมาทำเป็นบูชาเหี้ยอะไรทั้งนั้น
มันโยนอาวุธให้เพื่อนไงวะกูลืม
กด drop เป้าไปที่ inventory อ่ะ
อีเหรอ
เอ้าไม่มีปุ่ม drop เหรอ
อาวุธอะนะ
เออเออไม่มีปุ่ม
ไม่มี
drop เฉยแต่อันอื่นมีปุ่ม drop นะ เมื่อกี้ยัง drop ได้เลยอะไรวะ
กูเลยงงว่ามันโยนอาวุธให้เพื่อนยังไง
ไอเบสถ้ำนี้ได้อยู่เบสถ้ำนี้ได้
อะไรเหี้ยอะไรมืดต่างหากไอ้สัส
กูไม่ตายโอดหรอกอ๋อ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 
โอ้อะอะอะ
กูเจอปีศาจตัวเดียวกูวิ่งกลับบ้านเลย
ถ้ากูขอเป็นนอนพักได้ไหมเดี๋ยวกูเปิดเกมทิ้งไว้
เอา
ถ้าไปก็ไปก็หมดดี
ไปก็ไปพร้อมกัน
ไม่ไม่ไม่ไปสักแป๊บ
ไม่ถ้าไปก็ไปก็หมดเลย
อ๋อ
ถือว่าวันนี้มีแค่นี้เหรอ
ลงไปกูจะได้ไปอ่านการ์ตูนหาอะไรทำอย่างอื่น
แป๊บนึงนะ
อืมเอาว่าไงทุกคน
เอาไปกอบกู้ของเราคืนละ
ได้หมดได้หมด
เฮ้ย
เอ้ยว่ะ เฮ้ยจี้
ได้ของมาหมดแล้วเหรอเจ๊
ได้ของครบละ
ฝากเอาด้วยได้ไหม
โอ้ย
มันเก็บไม่ได้ป่ะไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวกำลังไปเอาจีเราอยู่นั่นแหละ
คือศพเราอยู่ใกล้นะก็เลยลงมาแล้วก็ปีนเลย
โอ้ยเชี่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 ย
ขออนุญาตขออนุญาต
กลับแล้ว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 
อุ้ยปื้มเจอของดีอ่ะ
อ่า มาครับ
โอ้ย
จีเราด้วย เดี๋ยวนะ อยู่ตรงถ้ำนะ
โอ้ยมองไม่เห็นวะ
มันครับฮิวยังไงวะมียาฮิวอะไรวะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีคนป่าบุกมาแล้วเว้ยดีวะ
เนี่ยเหรอ
อืมมุดมุดไปแล้วก็
แล้วไงแล้วแล้วก็ห้ามกด E ใช่ไหม
อ่ะ แล้วก็ค่อยๆลงไปแล้วก็
ค่อยๆลงอ่ะมึงต้องหลอดดูหลอด stamina ทีฝั่งขวาไอหลอดฟ้าอ่อนอะ ถ้าเหมือน stamina มึงหมดมันจะตกเลยปะใช่ไหมเพิ่ม
ใช่ใช่
อืม
ลงไปแล้วก็วิ่งไปเก็บของแล้ววิ่งกลับขึ้นมานั่นแหละ ขอกลับไปบ้านก่อนนะไม่ไหวแล้วหิวเกินตอนนี้
ไอ้เฮียเบสไอ้สัตว์
โอ้ยคนป่าอยู่ข้างมาตอนนี้
อุ้ย Ghost Rider ว่ะเพิ่ม Ghost Rider
เฮ้ยปื้มติดไฟเหรอ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรง
อืม
กินเนื้อเบสกินเนื้อเบส
อย่างไฟเยอะ
เงยเหี้ยอะไรสัตว์แต่กูคว้าระเบิดโยนใส่แม่งเลย อุ้ยกูได้แล้วว่ะเพิ่มเห็นในมือกูไหมคืออะไรรู้เปล่า
เลยสรรหาโยนนะครับไปโยนที่มันปลดล็อกหินนู่น
ทำไมอ่ะ น่าจะลองที่บ้านนะสนใจปะ
กูไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบด้วย ฉันไม่รับประกันนะ สิ่งที่แกทำลงไปเนี่ย
มีของกินไหม
มีเพื่อนกินเลย
มีจริง
อ่า
สวย
อ๋อ อิ่มแล้ว
ทรัพยากรกูโคตรเยอะ
โอ้โห กดตัว F อะพี่เปิดไฟละเฮ้ยตัว L ไอตัว L อะ
ลงไปไม่ได้เลย
ทำไม
นะ
กรีดการ์ดเต็มเหรอด้านล่าง
เหี้ย อยู่ข้างล่างเต็มเลย
สาว
ลงไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ
<laughs> แล้วเราจะไปเคลียร์มันได้ไหมเนี่ย
กูฆ่าตัวตายได้ไหม
ยา
ก็ ไม่ก็ลงไปไปเก็บของแล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาที่เดิมเลย
วิ่งไม่ได้ stamina เหลือนิดเดียวเอง
เอ้ยใครเขาใครกินอะไรวะ
ต้องมากินข้าวให้เต็ม ไม่ก็รออ่ะ
เออเต็มแล้วว่ะ แม่งเต็มเร็วจังวะ
ๆสร้างเพิ่มมาเป็น
ใช่ต้องสั่งเพิ่ม
อ๋อที่เก็บไม้อ่ะ
ใช่ ที่เก็บไม้เต็มสละ
แหละ
เป็นไฟแช็กที่ดีนะเบสจุดเท่าไหร่มันก็ไม่หมด
อืม เกียร์ยังจุดได้อะ
เออไฟแช็กอะไรเนี่ยดียังวะ ทำไมกินเฮลแล้วกูไม่พกไฟแช็กวะ วิ่งในป่ากลางคืนมืดๆไม่เข้าใจ
ฮาเจเอาเปล่า หนังตัว
นะ
กินเฮลไม่ต้องไฟนี่ก็สว่างอยู่ละ
เหี้ย เฮ้ยหน้ามึงเหมือนกูมากเลยพี่ไอ้เหี้ยมึงเงยหน้าดิ
เออ
พี่น้องพี่น้อง
ไหนดูหน่อย
ไอ้เหี้ยเป็นดูดิ
เฮ้ยเหมือนกันเลย <laughs> What เคนจิกับ เบสคือแบบเหมือนกันเป๊ะเลยอะ แล้วเพิ่งรู้ว่า
นี่เปลี่ยนตัวละครใหม่ใช่ไหม
แล้วหน้าเราเป็นไงหน้าเราใส่แว่นวะ
เออ หน้ามึงเหมือนเป็นคนจีนหัวโล้น กระโปรงกระโปรงอะ
แจ็คหมาแจ็คหมานี่แจ็คหมา
โอ้โห เจ๊กมา
เงยแจ็คหมา
ไอ้เหี้ย เนี่ยหน้าหน้าพี่อะคือหล่อสุดเลย
และสและ stamina นี่คือ
หน้าไม่โลนอะไรทั้งอย่าง
ทำยังไงให้มันขึ้นวะ
อันไหนหลอดซ้ายหรือ
กินข้าว
ขวาขวา
หลอดขวา ขวาเข้มหรือขวา น่าจะนอนปะ พักผ่อนให้เต็มอิ่มอะไรอย่างนี้
โอเคโอเค
เทพน่าจะกินมั้ง
อืมกินได้มั้ง
ตอนแรกตอนแรกกูมีอยู่นิดเดียวเองกูมีอยู่ครึ่งนึงแล้วกูกินอะไรเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมา
เดี๋ยวรอ stamina เต็มๆก่อนแล้วค่อยลงไป
ไม่เชื่อ มึงอยู่ไหนเกิดที่นู่นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยคนป่า ชิบหายละ
พอเราสร้างบ้านในป่าเป็นคนป่าเต็มอะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
คนป่าเยอะอย่างไร
เยอะจริงเยอะจริง
เฮ้ยมีคนมาว่ะ
ช่วยหน่อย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 
<laughs> มาเราไปช่วยละไปช่วยพีหน่อยมะ
ช่วยหน่อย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 
เฮ้ยควยอะไรสัตว์
มาฮะมาไล่เพื่อนกูเหรอ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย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 
โอ้ย เพิ่มทันที
นี่
มามามากลับ
กูขอ
จิ้ม
พักผ่อนก่อน
จิ้มจิ้ม จิ้ม
เอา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 
จิ้ม
เร็วมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคอนเป็นคอนโทษโทษ
เฮ้ยมาอีกมาอีกมาอีก
ย่างเลย ไหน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  ใครทำอะไรเพื่อนกูใครทำอะไรเพื่อนกูใครทำอะไรเพื่อนกู
ล่วงเอ้ากูโดนเลยเนี่ย
เอากูโดนใครตีจนเกาะกูหายวะเนี่ย
โอ้ย กูตาย
เพนไม่ตายเพนไม่ตาย อ๋อเพนตายจริง
กูตายจริง แม่งกัดกูเฉยไอเวน เก็บของใหม่ เริ่มต้นใหม่
เฮ้ยไม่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 
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามันออกไปห่างๆเหี้ยตกโดนไอ้เหี้ย สาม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 
อยาก อยากได้เชือกจังเลยอ่ะ
เย้ย
ตายแล้ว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 เออ
เชือกมันคาบยากจังเลยอ่ะ
มึง spawn camp เหรอ
ผ้าไงเอาผ้าแปะไอ้ผ้าเจ็ดอันอะ
แต่ว่าผ้ามันมีน้อยอ่ะ
มีตั้งเจ็ดสิบแปดสิบอัน
เอาหน่อยดิ
กูให้พวกมึงหมดไปแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่เมื่อกี้ไอ้เชือกที่กูให้มึงไปสองอัน
มาดิมาดิ
นี่เย่
เฮ้ยแม่ง spawn camp กูไอ้พวกนี้ กูวิ่งละ
หรือไม่ก็รอนู่นอ่ะเช้าๆที่รอมีแบบพวก เขาเรียกว่าอะไร
เย้ย
กระเป๋าเกิดอ่ะ ไปนั่งทุบ
โอ้ย มามามา
มีปลาดาวด้วย
เย้ยแม่งไล่หลังเรามาช่วยด้วย ในป่าแม่งอันตรายจัดเลยวะ เอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะฮะ ช่วยด้วยเดี๋ยวเรากลับบ้านไม่ได้ แล้วทำไมเราต้องเกิดที่เครื่องบินด้วยวะ แม่งไกล
เออทำไมมันถึงเกิดเครื่องบินวะ
มันเกิดบ้านไม่ได้หรอ
ไม่ save ที่นี่เหรอ
save แล้วกด save แล้ว
save ไปแล้วนะ
อืมแต่แม่งบังคับเกิดเครื่องบินเลย
อุ้ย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  โอ้ยเชี่ย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
คนป่า
ไหน
หลับแป๊บ
ว่าจะสร้างโซฟากันไหม
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราหนาวอะ มีหนาวด้วยเหรอ
อุ้ยเบสนมเป็นเต้าไอ้เหี้ย
มีดิมีดิ
จริงนมไปเต้าเลยเฮีย
โคตรกามไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี้
โอ้โหคนป่าก็เอานะ เพื่อน
เออ ไอ้เหี้ยคนป่า
<laughs>
ฆ่ามันดีฆ่ามันดี
แท้ๆ
เอ้ยเราหิวข้าวเบส อย่าได้เนื้อ
หลอกกูว่าตายเหรอหลอกกูอะ
ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ เอาคนป่ามากินมาเพชรไหมไปเข้าป่ามา
ไปไปฆ่าคนป่าน
ไหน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 
เอาเนื้อมันมากิน
ฆ่าเลยฆ่าเลย
กูแม่งโคตรเร็ว
กูหิวมาก
นี่ฆ่ารอบนี้ฆ่ารอบนี้เอาขวานตัดแขนตัดขา
ตัดเลยตัดเลย
เออตัดแขนแล้วก็หยิบแขนไปนี่ตัดขาหยิบขาไปแล้วก็ไปเผา
ทำไมเราไม่เห็นตัดได้เลยวะ
มึงเอาไปเผาทั้งตัวเลยเหรอปื้ม
ใช่
ถ้าเผาได้กระดูกเว้ยเผาเฉยๆอะได้กระดูกแต่ถ้าเกิดเราต้องตัดแขนตัดขาเนี่ยอันนี้เอามาได้เนื้อ
โอ้โห
อยากได้เนื้อตอนเนี้ย
แล้วคือเราไม่หลอนด้วยนะ คือเราแบบกินแม่งเลยอะไรเงี้ย
ส่วนที่กินได้มีแค่แขนกับขาแล้วส่วนตัวกับหัวมึงเอามาเผาเอากระดูกก็ได้
อ๋อ
เพราะกระดูกมันทำได้หลายอย่างทั้งอาวุธทั้ง เกราะ ด้านล่างไม่มีแล้ววะเหมือนอะไรเกิดวะลองไปดูดิ นี่ไงพี่ด้านล่างเนี่ยกระเป๋าอะผ้าเต็มเลย
เฮ้ยแต่กูต้องกินเนื้อก่อนวะ เออ โอ้โหเต็มเปี้ยะ
โอ้ยกินทีอิ่มเลยวะ สุดยอด
เนี่ยที่ด้านล่างอะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมีผ้าเต็มเลย
เออ มันจะเกิดตามนี้ทุกๆทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกวันเลยอ่าทุกวันเลย
เอากิ่งไม้หมดไหมไง
เออ
ฮ่าเนี่ยมีกิ่งไม้พอละ เรามาทำกิ่งไม้ห่อแบบ โหดๆดีกว่า
ธนูมันดูง่อยจังวะเพิ่มมันไม่มีธนูที่แบบรูปทรงสวยกว่านี้หรอ
ได้แล้วนี่
ไม่มี
หอกในตำนาน
เราไม่มีขนนกอะอยากได้ลูกธนูอะ
หอก
เหมือนต้องไปหามั้ง
หอกนี่โหดมาก เรามีอาวุธละ
มันใช้ได้เหมือนกันแต่คือแบบกูอยากได้รูปที่มันแบบรูปทรงมันสวยๆอะอันนี้มันดูง่อยมากเลย
ตัดมีให้มึงยิงก็บุญละไอ้เหี้ย
มันดูอ้วนมากเลยอะธนูเนี่ย
<laughs> มีให้ยิงก็บุญแล้วใช่ไหม
พอมึงจะนอนไม่ใช่เหรอมึงจะเลิกเล่นก่อนไหมเหรอ
ใช่
ใช่
มาเลยมานอนเลย
ป่ะเดี๋ยวขอ save กับจุดเกิด save ด้วย
เนี่ยเราเราอยากได้โซฟาเนี่ย
save
โอ้ย
อุ้ยโซฟาเลย
มึงอยาก มึงอยากได้โซฟา ย้อนหลังจากไหนก่อนนี่
แม่งมาอะ
แม่งใหม่ละ
ป่ะ
มันมาเรื่อยๆอะ
ลอง
เราเราจะ save เลยไหม
งั้นก็นอนแล้วก็ตื่นเช้าก็เริ่มเต็ม
เออ
เออเออแม่งมาแม่งมา
ป่ะ นอนนอนทุกคนนะ มายัง
อุ้ยธนูปักกลางแขนขอลูกธนูคืนครับ
เช้าแล้วไอ้เหี้ยจะเช้าแล้ว
เราก็ save ไปเฉยก็ได้ถ้าเช้าแล้ว
save save ไปละ
save เฉย
ปะ
save แล้วกด C ใช่ปะ
อ่า save กดแค่ C พอ
โอเค
ๆ save แล้ว
ออกแล้วนะ
โอเค
หนึ่งสองสามเด้งไหม
เด้ง
ไม่เด้ง
ไม่เห็นเด้งเลย
ตัวมันเดิน
เนี่ย
เอาเด้งละเด้งละ
not reporting ไป จี
โอเค
Host ไม่ response แล้ว
ไปดอกมันเลยดีกว่า
ไม่ตอบสนอง
เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน
เออครับ
เจอกันครับ
จีทำอะไรต่อจีหรือก็ไปแล้ว